สวัสดีตอนเช้าครับ เอฟ ซี ทุกคน ขออนุญาตเป็นแมทครับ นี่มากู้ กับดักกุ้งครับ ดักไม้ไว้เมื่อวานครับ เมื่อวานฝนตกไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูครับ ไม่ถ่ายคลิปให้ดูเลยเนี่ยก็ยังฝนตกอยู่ครับ ฝนก็ยังตกอยู่ จะหมันไหมนี่ เจ้าถิ่นเขาก็ดักด้วยนู่น ดักฝั่งนู้นเราก็ดักฝั่งนี้ แย่งกันดักเลยเนี่ย นี่หมันไหมเสียงรถเจ้าถิ่นมาแล้ว หลังแรกครับ หลักสิบหลังเหมือนเดิมครับ โอ้มีอะไรเนี่ย ไม่เคยเข้าเลยครับมีปูครับ ปูหลังหนึ่ง ปูตัวหนึ่ง เห็นไหม ไปหลังต่อไปครับ เสียงรถเจ้าถิ่นมาเลย ไป หลังที่สองตรงนี้ ยังเปียกอยู่เลยลื่นนี่ครับถนนโอ้ โทรศัพท์ตกน้ำบ่นอ ลื่นอยู่นี่ หลังที่สองตรงนี้ดักไว้ติดติดกันเลย มีที่ดัก แย่งกันดัก ไม้เก่ามีปลาเข้าด้วย ดู กุ้งไม่อยากจะเข้าเลยฝนตกทั้งคืนครับ ทั้งคืนเลย เนี่ย ไว้ในรถก่อน เมื่อกี้ก็ดักหนูด้วยครับ ได้เลยได้ตัวเดียว ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย กุ้ง โอ้ไม่เข้าครับ เข้าน้อย มันเข้าน้อยครับ ตรงนี้ล่ะ เอ้ย นู่น ตีลังกาเลยกับดัก ตีลังกาเลย โอ้พอได้พอได้กออยู่ครับ มาหลังต่อไปครับ นี่เลย ลื่นด้วยครับ ฝนยังตกอยู่เลยเนี่ย อึ๊บ กุ้ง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  นานๆมาดักทีมันเป็นอย่างนี้แหละครับเจ้าถิ่นเขาดัก ไป เดี๋ยวจะไปเก็บกุ้งฝั่งนู้นเลยครับ ตามครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ พอได้ครับ ติดหน่อยนึงครับเนี่ย ติดหน่อยนึงไม่ค่อยติดเลย นะครับ พอประมาณครับ น้ำต่อไป ตรงนี้ครับ เอฟ ซี เข้ามา <coughs> เข้ามาดักกุ้งด้วยครับ เขาก็ดักเหมือนกัน เจ้าถิ่น <laughs> นี่ครับ ไม่ค่อยได้เลย ฝนตกทั้งคืนครับ อันนี้เหรอ ลุ้นลุ้น อือหือ พอได้เนาะ พอได้อยู่ครับเนี่ย มันมันครับ ไป หลังต่อไปครับ ต่อไปครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ คนได้โกอยู่ครับ ไปครับ เนี่ยหลังสุดท้ายตรงนี้ครับ โอ้โหพัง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  โอ้ ได้ปลากระดีด้วยได้กุ้งด้วยครับ ไปสรุปผลกันที่บ้านว่าจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหนครับ ไป เอฟ ซี เขาก็มาเก็บกู้ กับดักเหมือนกันครับ ของหมานอยู่มั้ง ไปครับถึงบ้านนะครับเทหมดแล้วครับ ผลที่ได้ก็ประมาณนี้ครับปูสามตัวมีปลากระดีด้วยครับ กุ้งแค่ ไม่กี่ขีดเองครับสามสี่ขีดเอง นะครับ ถือว่าหมานอยู่ครับหมานเหมือนเดิมครับ ดักก็ดักด้วยเหยื่อ สูตรหมดบ่อเหมือนเดิมครับ ในช่วงนี้ก็น้ำเต็มตลิ่งครับ กุ้งยังไปเที่ยวอยู่ตามทุ่งนาท้องไร่ท้องนา เพราะว่าน้ำมันเต็มบ่อ น้ำเต็มตลิ่งเลยฝนตกทุกวันครับถ่ายคลิปตากฝนเลย น้ำเปียกโทรศัพท์ <laughs> ถ่ายคลิป เพราะเราไม่มีกล้อง แบบกันน้ำไง เราก็เอาโทรศัพท์ถ่าย นะครับ ถือว่าหมานอยู่ครับเนี่ยปลาขาวด้วย ขาวปลากระดีด้วย ดี เนี่ยปลากระดีเข้าด้วยเพราะว่าเหยื่อมันมีกลิ่นเปรี้ยวๆด้วยเหยื่อเก่าเราผสมเหยื่อเก่าด้วยนะ กับดักก็สิบหลังเอง สิบหลังเหยื่อก็ยังอยู่ครับเนี่ยเอาไว้ดักต่อ ถือว่าหมักไปในตัวเลย ถือว่าหมานอยู่ครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝาก กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะช่วง โทรศัพท์เปียกน้ำ ตากน้ำฝนฝนยังหยดอยู่เลยเนี่ย ยังตกอยู่เลย ตกทั้งคืนครับ ตกทั้งคืนช่วงนี้ แต่ถ่ายคลิปก็ลำบากยาก สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ มันมันคือเก่าครับ กุ้งมีแต่กุ้งล้วนๆเลยกุ้งปลากระดี ปูนา มันมันคือเก่าครับ